ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนทำไมต้องจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สวัสดีครับ ผมนายฉลาด ท่านทราบไหมครับว่าภาษีทรัพย์สินในประเทศไทย ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.จัดเก็บในปัจจุบัน ประกอบด้วยภาษีโรงเรือนและที่ดิน ซึ่งได้มีการจัดเก็บมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยจัดเก็บจากเจ้าของโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างและที่ดินที่ใช้ทำประโยชน์ และภาษีบำรุงท้องที่ ซึ่งเริ่มใช้มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด โดยจัดเก็บจากเจ้าของที่ดิน ที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัยหรือเกษตรกรรม และเนื่องจากภาษีทรัพย์สินทั้งสองประเภท ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บ ไม่ได้มีการปรับปรุงมาเป็นเวลานานแล้ว จึงไม่สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดปัญหาเรื่องฐานภาษี อัตราภาษี และการยกเว้นภาษี รวมทั้งก่อให้เกิดปัญหาการหลีกเลี่ยงภาษี ดังนี้ ปัญหาฐานภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ปัจจุบันใช้ฐานภาษีจากค่าเช่าไปคำนวณภาษีโรงเรือนและที่ดิน และยังใช้ฐานภาษีจากค่าเช่าไปคำนวณภาษีเงินได้จากการให้เช่า ซึ่งเป็นการจัดเก็บภาษีที่มีลักษณะซ้ำซ้อนบนฐานเดียวกัน และในกรณีภาษีบำรุงท้องที่มีการจัดเก็บภาษีบนฐานราคาปานกลางของที่ดิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งไม่ใช่ราคาในปัจจุบัน ส่งผลให้การจัดเก็บภาษีบำรุงท้องที่ต่ำกว่าที่ควรจะเป็น ตัวอย่างเช่น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นายกซื้อที่ดินมาราคา ห้าแสน บาท เสียภาษี หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้า บาท แต่ในปัจจุบันที่ดินดังกล่าว ราคาเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่า เป็น ห้า ล้านบาท นายกก็ยังคงเสียภาษีเท่าเดิม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่ปัญหาการกักตุนที่ดินเพื่อเก็งกำไร เนื่องจากมีภาระภาษีน้อย และได้รับผลตอบแทนจากการขายที่ดินสูง แม้จะต้องเก็บที่ดินไว้เป็นเวลานาน ปัญหาอัตราภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดิน ปัจจุบันมีการจัดเก็บในอัตราร้อยละ สิบสองจุดห้า ของค่ารายปี หรือค่าเช่าทั้งปี ซึ่งเป็นอัตราที่สูง ทำให้เจ้าของทรัพย์สินมักผลักภาระภาษีนั้นไปให้ผู้เช่า นอกจากนี้การจัดเก็บภาษีโรงเรือนและที่ดิน ในกรณีที่ไม่มีสัญญาเช่า การประเมินค่ารายปีจะคำนวณโดยใช้หลักเกณฑ์ที่ทางราชการกำหนด ซึ่งเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่ใช้ดุลพินิจ จึงอาจเป็นช่องทางให้เกิดการหลีกเลี่ยงภาษี ในกรณีภาษีบำรุงท้องที่ อัตราภาษีที่จัดเก็บมีลักษณะถดถอย คือที่ดินที่มีมูลค่าน้อย จะเสียภาษีในอัตราที่สูงกว่าที่ดินที่มีมูลค่ามาก ตัวอย่างเช่น ที่ดินราคาไร่ละ สองพัน บาท เสียภาษี สิบ บาท หรือคิดเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ในขณะที่ที่ดินราคาไร่ละ สองล้านบาท เสียภาษี สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท หรือคิดเป็นอัตราร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งไม่เป็นธรรม ปัญหาการยกเว้นและหลีกเลี่ยงภาษี ภาษีโรงเรือนและที่ดินมีข้อยกเว้นไม่จัดเก็บภาษีจากโรงเรือน หรือสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของใช้อยู่อาศัยเอง หรือโรงเรือน หรือห้องที่ปล่อยว่างไม่ได้ใช้ประโยชน์ ทำให้จัดเก็บภาษีได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งยังเป็นช่องทางให้เกิดการหลีกเลี่ยงภาษี โดยแจ้งจำนวนห้องที่ไม่ได้มีคนเข้าพักอาศัยสูงกว่าความเป็นจริง ส่วนภาษีบำรุงท้องที่ ปัจจุบันกำหนดให้มีการลดหย่อนภาษีบำรุงท้องที่สำหรับที่ดิน ที่เจ้าของใช้เป็นที่อยู่อาศัยเอง และประกอบเกษตรกรรม จำนวนตั้งแต่ ห้าสิบ ตารางวา ถึง ห้า ไร่ ตามความเจริญของพื้นที่ ทำให้จัดเก็บภาษีได้น้อย <coughs> จากสภาพปัญหาข้างต้น ทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรายได้จากการจัดเก็บภาษีน้อย ไม่พอที่จะนำมาพัฒนาท้องถิ่นดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องปรับปรุงระบบภาษีทรัพย์สินในประเทศไทย ให้มีประสิทธิภาพเหมาะสม และสอดคล้องกับสภาพการที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น โดยการนำภาษีทั้งสองประเภทมาปรับปรุงรวมกัน เป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ทั้งนี้ปัจจัยสำคัญที่สุดคือความร่วมมือ ความเต็มใจในการเสียภาษี และการมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการใช้จ่ายภาษีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของประชาชนผู้เสียภาษีเพราะจะช่วยให้การพัฒนาท้องถิ่นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ อี เอ เอส ยู อาร์ วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจัดเก็บอย่างไร สวัสดีครับ พบกับผมนายฉลาดกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกๆคนมาทำความเข้าใจในเรื่องหลักการ วิธีการจัดเก็บภาษี ฐานภาษี อัตราภาษี หน่วยงานจัดเก็บภาษี ทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้น หรือบรรเทาภาระภาษี ซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามกันเลยครับ ฐานภาษีที่ใช้คำนวณภาษี ได้แก่ มูลค่าทั้งหมดของที่ดิน หรือสิ่งปลูกสร้าง โดยใช้เกณฑ์ ดังนี้ หนึ่ง ที่ดิน ให้ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินเป็นเกณฑ์ในการคำนวณ สอง สิ่งปลูกสร้าง ให้ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์สิ่งปลูกสร้างเป็นเกณฑ์ในการคำนวณ สาม สิ่งปลูกสร้างที่เป็นห้องชุด ให้ใช้ราคาประเมินทุนทรัพย์ห้องชุดเป็นเกณฑ์ในการคำนวณ อัตราภาษี อัตราภาษีที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่จัดเก็บแบ่งออกเป็นสองประเภทคือ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์และไม่ใช้ประโยชน์ โดยที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่ใช้ประโยชน์จะมีอัตราภาษีที่สูงกว่าที่ใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นการจูงใจให้เจ้าของที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างนำที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างของตนไปพัฒนาเพื่อทำประโยชน์ต่อไป อัตราภาษีที่จัดเก็บจะแบ่งตามการใช้ประโยชน์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง สาม ประเภท คือ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรม จะมีอัตราภาษีที่ต่ำ ที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัย จะมีอัตราภาษีสูงกว่าที่ใช้ประโยชน์ในการประกอบเกษตรกรรมเล็กน้อย และที่ดินหรือสิ่งปลูกสร้างที่ใช้ประโยชน์อื่นนอกจากเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย จะมีอัตราภาษีสูง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดเก็บภาษี ได้แก่ กรมธนารักษ์ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น รวมถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่เกี่ยวข้อง และกรมที่ดิน ทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นภาษี ทรัพย์สินที่ได้รับการยกเว้นภาษี ได้แก่ ทรัพย์สินที่เป็นศาสนสมบัติ ไม่ว่าของศาสนาใดที่ใช้เฉพาะเพื่อการประกอบศาสนกิจ หรือกิจการสาธารณะ หรือทรัพย์สินที่เป็นที่อยู่ของสงฆ์ นักพรต นักบวช หรือบาทหลวงไม่ว่าศาสนาใด หรือทรัพย์สินที่เป็นศาลเจ้า ทั้งนี้เฉพาะที่ไม่ได้ใช้หาผลประโยชน์ ทรัพย์สินของสภากาชาดไทย และทรัพย์สินอื่นตามที่กำหนดในกฎกระทรวง ทรัพย์สินที่ได้รับการบรรเทาภาระภาษี ได้แก่ ทรัพย์สินที่ใช้ในกิจการสาธารณะ เช่น โรงเรียน เป็นต้น ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ อี เอ เอส ยู อาร์ วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตอนผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต้องเตรียมตัวอย่างไร สวัสดีครับ ผมนายฉลาดคนเดิมนะครับ เพื่อให้ผู้เสียภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ได้เข้าใจกระบวนการการจัดเก็บภาษีของเจ้าหน้าที่ และให้ความร่วมมืออย่างเหมาะสม กระผมขอแนะนำคุณฟ้า เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรืออปท.ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บภาษีมาแนะนำ เชิญพบกับเธอกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฟ้าค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับกระบวนการในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ให้ทุกท่านทราบค่ะ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง มีกระบวนการจัดเก็บดังนี้ ในการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะเตรียมข้อมูลก่อนการออกสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น โดยจะใช้ข้อมูลรูปแปลงที่ดิน และข้อมูลเอกสารสิทธิ์ของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่ได้รับจากกรมที่ดินเป็นข้อมูลตั้งต้นในการดำเนินการ จากนั้นผู้บริหารท้องถิ่นจะประกาศกำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมทั้งแต่งตั้งพนักงานสำรวจเพื่อปฏิบัติการดังกล่าว โดยจะปิดประกาศล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน ณ สำนักงานหรือที่ทำการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นตามที่เห็นสมควรภายในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น เมื่อพนักงานสำรวจออกทำการสำรวจ เจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับพนักงาน โดยพนักงานจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับประเภท จำนวน ขนาดของที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง รวมถึงการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ตลอดจนรายละเอียดอื่นๆที่จำเป็นในการประเมินภาษี เมื่อได้ข้อมูลที่ดินและสิ่งปลูกสร้างแล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะจัดทำบัญชีรายการที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่แสดงรายละเอียดเกี่ยวกับประเภท จำนวน และการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง และปิดประกาศไว้ที่สำนักงาน หรือที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือสถานที่อื่นในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นเวลาไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน พร้อมทั้งจัดส่งข้อมูลดังกล่าวให้เจ้าของทำการตรวจสอบความถูกต้อง หากข้อมูลดังกล่าวไม่ตรงกับข้อเท็จจริง เจ้าของสามารถยื่นคำร้องต่อผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ดำเนินการแก้ไขบัญชีดังกล่าวให้ถูกต้อง และผู้บริหารต้องแจ้งผลการพิจารณาให้เจ้าของทราบภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้อง และหากข้อมูลถูกต้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะนำข้อมูลไปใช้ในการประเมินภาษีเพื่อเรียกเก็บต่อไป โดยก่อนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องประกาศราคาประเมินทุนทรัพย์ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของกรมธนารักษ์ และอัตราภาษีที่จัดเก็บให้ประชาชนทราบ ณ ที่ทำการหรือสถานที่อื่นในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ประชาชนทราบด้วย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะส่งแบบประเมินภาษีไปยังผู้เสียภาษีภายในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี ทั้งนี้เจ้าของทรัพย์สินซึ่งเป็นผู้เสียภาษีจะต้องเสียภาษีภายในเดือนเมษายนของทุกปี โดยสามารถชำระภาษีได้ณที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือผ่านทางธนาคารและที่ทำการไปรษณีย์ทั่วประเทศก็ได้ นอกจากนี้ยังเปิดโอกาสให้สามารถผ่อนชำระค่าภาษีเป็นงวดๆได้ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ในกรณีผู้เสียภาษีเห็นว่ามีการประเมินภาษีผิดพลาด ก็สามารถอุทธรณ์ได้ตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ อี เอ เอส ยู อาร์ วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช ดับเบิลยู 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 ดอท ดี โอ แอล ดอท จี โอ ดอท ที เอช